สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Endless Nightmare หก นั่นเองทุกผู้ชมครับมากันถึงในภาคที่ หก แล้วสำหรับเกมซีรีส์ Endless Nightmare นั่นเองทุกผู้ชมครับโดยเกมนี้จะเป็นเกมแนวผจญภัยนะครับในแต่ละภาคก็จะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆหรืออะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในภาคนี้กันครับนี่ครับผมตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมนั่นเองผู้ชมครับเปิดมาแบบ cutscene แบบเท่ๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับในภาคที่หกนะเดี๋ยวเกมนี้ก็เปิดให้บริการในตัวประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่ไม่รีบนะครับในช่วงแรกก็จะเปิดในส่วนของตัวประเทศที่เขาพัฒนาตัวเกมก่อนนั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็มันจะเข้าค่อนข้างยากนั่นเองคุณผู้ชมครับนี่ โดนปลุกตื่นอีกแล้วนะครับผมนะเหมือนภาคก่อนๆนะครับอยู่ๆก็แบบเอ่อเหมือนฝันหรืออะไรแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็โดนตบหน้าแล้วก็ตื่นนะเดี๋ยวเราข้ามในส่วนของตรงนี้ไปนะครับตรงนี้มันจะเป็นบทสนทนาเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับแล้วมันก็กด skip ไม่ได้ที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมาครับเข้าฉากการต่อสู้นะการควบคุมมันจะเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันทุกๆภาคนะในส่วนของตัว Endless Nightmare นั่นเองนะครับนะ อ่ะ ฟุบสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center กดไปไปยานเข้าไปครับ โชกเข้าไป <laughs> ทำไมพี่โหดจังวะ โอ้อยู่ไกล เอายานป่าครับ ฟุบ ฟุบ ฟุบฟุบฟุบอันนี้คือเขาสอนเราเล่นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวถอยมา ถอยมาถอยมา ติดแล้วลูกพี่ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วโอเค อ่ะหลบนะครับต้องรอให้ฟันก่อนนะถึงค่อยหลบนะไม่งั้นมันไม่ได้เตตัสขึ้นมา ปึ๊บไอเราก็หลบตั้งนานนะครับมันไม่ได้นะ ไอ้ข้าฝึกวิชาเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ข้าจะไปออกล่ายุทธภพไม่ใช่ละ <laughs> เพิ่งฝึกได้ประมาณหนึ่งนาทีนะแม่งจะออกไปผจญภัยแล้วนะ อันนี้อ่าน่าเป็นครูฝึกนะครับไม่ครูฝึกก็อาจารย์อะไรบางอย่างนะเคารพนะครับผมเราจะไปลุยโลกภายนอกแล้วนะครับผมนะ นี่ท่านผู้ชมครับไอ้นี่เสกมังกรมาว่ะนี่นะครับผมไอ้ตัวนี้เองที่เป็นคนเรียกมังกรนะครับผม อาจารย์ให้เราหนีแน่เลยแล้วก็สู้ไม่ได้นะครับทีนี้เราก็ต้องไปแก้แค้นให้อาจารย์ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคิดว่านะครับ โอ้ my god มาฉากเปิดตัวก็เศร้าเลยผมคิดว่า โอ้ my god ตอนนี้เราตื่นขึ้นมาแล้วนะครับผม ไม่เหลือแล้วอาจารย์เรา เรียบร้อยครับขอวรยุทธ์อาจารย์มาให้เราหน่อยได้ไหมดูดแบบดูดซับอ่ะ ไอ้นี่นะครับ โอ้โหคู่ปรับอาจารย์แล้วเราจะไปทำอะไรได้วะอาจารย์ยังไม่รอดเลย เฮ้ยแล้วเองจะไปทำอะไรได้ ย่า โอ้โหโดนกระซวกให้ให้ให้ข้าพเจ้ากระซวกทำไมเนี่ย <laughs> คือแบบโดนนะเล่นแป๊บเดียวก็โดนแล้วนะ
再也没有谁能
โอ้ my god จบแล้วนะ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นอ่าเหมือนช่วง intro เปิดเกมนะมีเนื้อเรื่องให้เราติดตามมีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับทีนี้เราตื่นขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับ นี่อยู่ที่ไหนไม่รู้นะอยู่ในถ้ำเนี่ยเหมือนอยู่ในยมโลกหรืออะไรแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เฮ้ยตัวอะไรวะกอบลินเหรอ <laughs> มาผิดเรื่องหรือเปล่า โอเคมาตื่นแล้วนะครับพร้อมอาวุธคู่กายของเรานะครับ ในภาคนี้นะ โอเคเหมือนเดิมนะครับ เพิ่ม เอช พี ครับมี status นะ undead การหลบนะครับเดี๋ยวมียันนะที่เราสามารถใช้ได้นะ เออแล้วแต่เราใช้อาวุธอะไรนะครับมีเป็นจอมเวทใช้ยันนะ มา ไม่ต้องเดินเข้าไปให้เสียเวลานะครับ ใช้ยันสิ สู้ได้อยู่แล้วนะครับ อ่ามีประตู เฮ้ยมีของอยู่แต่ลงไปเอาไงอ่ะ โหเสียงมาแบบ เฮ้ย อ่า มาแล้ว ใช้ยันสิ จะไปเสียเวลาฟันให้ ให้เสียเวลาทำไม โอเค <laughs> เกือบเกือบโดนนะครับ จริงๆเขาไปฟันได้นะ เชียวๆอยู่นะครับตอนนี้เราก็วิ่งออกก่อน เหมือนอยู่ในอ่ายมโลกเนี่ยครับเรื่องว่าจะไปไหนเนี่ยไปสวรรค์หรือไปนรกก็ว่ากันไปนะ เออ ขึ้นไปครับขึ้นไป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  มาแล้ว โอ้ โห โหเจอระดับนี้เลยเหรอ ถอยสิครับ ชึบชึบชึบ โอ้โหโดนจนได้ นี่ครับปาไปมันติด cooldown นะ ที่เห็นมันปาช้าๆลงอะครับ มันติด cooldown นะนี่นี่ เรียบร้อยครับผม โอ้โหชิลจัดยังไม่ได้ฟันเลยนะอยากจะฟันนะครับแต่ว่าอ่ามันไม่เป็นใจให้เราฟันนะครับเราก็เลยแบบจัดเต็มแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ โอ้เข้ามาแบบมืดตื่นแล้วแม่งมองอะไรไม่เห็นเลยมีรูปปั้นอยู่นะครับตรงนี้นี่นี่ นี่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว กลับมาส่งแล้ว
老弟，俺只能送你到这儿了。
แล้วเขาจะไปหรือเปล่า
村就在前面，俺先走一步了。
ไปได้แล้วลูกเพ่อย่าคุยเยอะ ปึ๊บเขาก็ไปแล้วนะครับ
这里就是盘龙村吗？
ทีนี้เรากลับมาแล้วนะครับผม อ่ะ อ่าตอนนี้เซตพอโอเคไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วละ ชึบ กดกัน ชึบชึบชึบนี่ โอเคเดี๋ยวมันจะมีอัพพวก status ต่างๆนะครับให้เราอัพนะมีท่าต่างๆอะไรให้เราอัพแบบเยอะเลยนะ เดี๋ยวต้องรอนะครับมีกาชาด้วยนะ เปิดประตูด้านหน้าดีกว่า สำรวจครับ ไปไม่ได้เหรอ อันนี้ล่ะ ฟึบนี่ครับโดดขึ้นมาข้างบนนะมันเป็นทริคการเล่นแบบนี้นะเกมนี้ก็จะมีลูกเล่นมีกิมมิคอะไรให้เราทำแบบเยอะเลยนะ นี่มีของ นี่ครับลูกไฟอะไรวะลูกไฟบรรลัยกันนะ <laughs> ไปด้านขวาบนนะครับ ทำการอ่าอัปเกรดเลเวลตัวละครเราคือตัวละครเรามันจะมีเพิ่ม status ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก strength dex หรืออะไรแบบนี้นะให้เราได้ปรับกันนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจ ลงไปด้านล่างฟึบ มา อ่ะได้ลูกไฟนะครับ ลูกไฟนี่ก็เป็นกาชาดีนั่นเองนะครับกาชาตรงนี้มันรู้สึกว่ามันจะสามารถเปิดในพวก status นะครับได้ของใหม่ อะไรแบบนี้นะ เนี่ย ใส่อาวุธใหม่กันไปเลยนะครับ ไอ้ กระสู้ครับ แล้วก็ต่อสู้กับเหล่าซอมบี้เหมือนเดิมนะครับ stealth ได้นะ นี่ นี่ นี่ผมชอบมากเลย
正法
เกมเนี้ย เฮ้ยผิดไปเพิ่ม เอช พี ทำพระแสงเลเซอร์อะไร เอช พี มันยังไม่ลดเลย ไม่ต้องนะครับไม่ต้องไม่ต้อง อ่า ชุบ ตัวนี้มันเป็นที่เอาไว้อัปเกรดนะครับ อัปเกรดพวก status นะ มา นี่ เฮ้ยตัวนี้มันแบบแรเหรอแรเหรอโหดขึ้นเหรอ เดี๋ยวเราใช้อาวุธดิ ชั่วชั่วชั่ว
不堪一击。
เนี่ยเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับตามที่แบบระบบให้เราเล่นนะอันนี้เราต้องค่อยๆมานะถ้ามาแบบนี้มันจบเลยนะผู้ชมครับมันจะเข้ามาลุมเรานะ เนี่ย มันจะเข้ามาลุมเราแล้วเราจะไม่ไหวนะครับเปลือง เอช พี นะครับแบบเนี้ย
魔符珠。
ชั่วชั่วชั่วแต่ว่ามันสามารถหลบได้นะเอาเป็นว่าใครที่สนใจ Endless Nightmare ภาคที่หกนะครับลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ